สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมมาพบกันวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 15 พฤษภาคม 2564 นะครับ มาอยู่ กับทีมงาน ของเรานะครับ เสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนานะครับ ก็พาท่านผู้ชมนะครับ มาอยู่ที่หน้างานของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ พิกัดก็ อยู่ที่บ้านตากูกหมู่ 3 ตำบลตากูก อำเภอขวาวศรีนรินทร์ จังหวัดสุรินทร์นะครับ มา ดูนะครับ กับการขุดของทีมงาน เสาะแสรขแมเสรนเดอร์ครับ ไทยมะลิ <laughs> พูดภาษาไทยมะลิอ่อนนะครับมะลิสุรินทร์นะครับ <laughs> สำเนียงจะ ไม่เหมือนใครนะครับ ทางสุพรรณก็จะ ไม่ เหมือนกันนะครับ แต่ละ ภาคแต่ละพื้นที่นะครับ <laughs> แต่ว่าสุรินทร์นี่รอเรือชัดเจนเลยครับ <laughs> บางคนอาจจะหัวเราะว่า พูด รอเรือลอลิงนี่ชัดเจนเลย ครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของ สุรินทร์บ้านเรานะครับ นี่ มาดูการขุดของเราในวันนี้นะครับ ก็ ตรงนี้นะครับจะเป็นบ่อหลักนะครับ แล้วก็ มีการทำธนาคารน้ำลงด้วยนะครับ เพื่อที่จะเก็บกักน้ำลง ไว้ใต้ดินนะครับ แต่ ตรงนี้ไม่มีน้ำเลยนะครับ ไม่มีน้ำนะครับ รอน้ำฝนอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็น พื้นที่ค่อนข้างจะอาจจะสูงหน่อยนะครับ เพราะว่าติดกับ หมู่บ้านเลยนะครับ ก็ให้ชมนะครับ ก็ได้เก็บงานเป็นบางส่วนแล้วนะครับ นี่นะครับ พามาชมกัน วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 กับการขุดโคกหนองนาของเรา นะครับ นี่ ในรูปแบบก็ ลักษณะ ทำเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ ทำ เป็นที่พักผ่อนส่วนตัวนะครับ แล้วก็ทำลักษณะคล้ายเกาะนะครับ มี คันล้อมนะครับ ล้อมรอบนะครับ มีสระมีอะไรรอบหมดเลยนะครับทางเข้าทางเดียวนะครับตรงเกาะนะครับ ส่วนคันล้อม ของเรานะครับก็ ความกว้างอยู่ที่6 เมตรนะครับเพราะว่า จุดพื้นที่ตรงนี้อาจจะแคบนะครับเพราะว่าจะแบ่ง สำหรับที่อยู่อาศัยให้กว้างหน่อยนะครับเพื่อที่จะได้ปลูก ต้นไม้ทำ ศาลาที่พักผ่อนทำ บ้านนะครับเล็กๆนะครับ แต่ว่า ด้านข้างนะครับเพื่อนบ้านนะครับดูทางนี้นะครับ มีเป็ดนะครับกำลังเล่นน้ำอยู่นะครับฝั่งนี้ก็จะมีน้ำนะครับสระ จากการสอบถามนะครับเจ้าของนะครับ น้ำมาจากไหนนะครับ ก็เป็นน้ำ ใช้น้ำบาดาลนะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ สูบใส่นะครับแล้วก็นะครับได้ขุดนานแล้ว เป็นปีกว่าแล้วนะครับ2 ปี โอ้ไม่ใช่ใช่ครับ นานพอสมควรนะครับหลายปีอยู่นะครับก็ ทั้งน้ำฝนแล้วก็เสริมด้วยน้ำบาดาลนะครับ น้ำ ลักษณะดินนะครับเก็บน้ำได้ดีมากดูจากการขุด คนละฝั่งรั้วนะครับแต่ ด้านนี้นะครับไม่มีน้ำซึมเข้ามาเลยนะครับ ก็แสดงว่าน้ำ ดินตรงนี้นะครับเก็บน้ำได้ดี มากเลยนะครับดู นะครับถ้ามีน้ำไม่มีการแห้งแน่นอนนะครับเพราะว่าของเราจะขุดลึกมากนะครับ ดูการขุดคลองนะครับก็จะ ลึกมากนะครับ ความลึกของเราก็จะอยู่ที่ประมาณ3 เมตรนะครับเพื่อ การใช้งานนะครับระยะยาวที่ ให้น้ำนะครับได้ อยู่ตลอดนะครับได้อยู่ได้ทั้งปีนะครับถ้ามีน้ำนะครับกรณี นะครับตรงนี้ขุดไม่เจอน้ำนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เราก็ ยังทำธนาคารไว้เพื่อที่จะรองรับน้ำฝนนะครับเพื่อที่จะฝาก เข้าไว้ ในดินนั่นเองนะครับ เท่ากับเราสร้างธนาคารนะครับไว้นะครับในกรณีบางพื้นที่นะครับก็ไม่เหมือนกันนะครับ ต้องเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับว่า ถึงแม้ว่าเราจะเจาะสะดือน้ำนะครับก็ บางพื้นที่ก็ไม่มีตาน้ำนะครับ ถ้าตรงไหนที่เจอน้ำก็ถือว่าโชคดีแต่ ตรงไหนที่ไม่มีก็นะครับอาจจะ ต้อง รอน้ำฝนอย่างเดียวนะครับหรือว่าใช้น้ำบาดาลช่วยนะครับเพราะว่าการขุด มัน ก็ไม่แน่นอนนะครับ ใช่ว่าจะขุดไปแล้วจะเจอตาน้ำหรือว่าเจอน้ำนะครับในกรณี พื้นที่ตรงนี้นะครับความลึกก็อยู่ที่ ตรงที่สะดือน้ำก็อยู่ที่ประมาณ8 เมตร 9 เมตรนะครับแต่ก็ไม่เจอน้ำนะครับ นะครับ พาให้ท่านผู้ชมนะครับได้ มาชมนะครับ นี่นะครับสำหรับ แดน นะครับทำหลังคัน ไม่กว้างนะครับเพราะว่าดิน ครัวข้างในจะเล็กไปนะครับที่อยู่อาศัยจะเล็กไปนะครับแล้ว เราเน้นคลองนะครับเน้นคลองให้ กว้างลึกด้วยนะครับ เพื่อที่จะเก็บกักน้ำไว้ ใช้นั่นเองนะครับ คือว่าถ้าเราทำคลองเล็กเกินไปนะครับก็อาจจะใช้ ระยะยาวนานอาจจะ ตื้นเร็วนะครับเราก็เลยขุดให้ลึกนะครับเพื่อที่จะเก็บกักน้ำไว้ ใช้ประโยชน์ระยะยาวนั่นเองนะครับ เป็นดินที่สวยมากนะครับดินเหนียว นี่นะครับเหนียวดูการขุดนะครับ นี่นะครับ ก็จะใช้ปีก slope นะครับ45 องศานะครับเอียงมากนะครับ อันนี้นะครับเอาใจลูกค้าโดยตรงนะครับที่เราทำปีก ให้เอียงนะครับนี่ ดูนะครับ สองข้างนะครับบางคนนะครับ บาง คนขับอาจจะขุดไม่เป็นนะครับ เพราะว่า ถ้าเอียงมากแล้วจะเกะกะนะครับ <laughs> แต่ก็ต้องใช้ฝีมือพอสมควรนะครับสำหรับคนขุดนะครับก็ ถือว่า เก่งนะครับ อาจารย์ <laughs> หาเรื่องบ่หาเรื่องบ่
ฆ่าตัวแกแล้ว
<laughs> <laughs> ดูปีกนะครับปีก
กันบัด
นี่ครับไอ้นมรูปหล่อของเรานะครับ <laughs> กัปตันสมานรัตน์นะครับตอนนี้ก็กำลัง จะขุด หมีแพนด้านะครับนี่ ไม่รู้ว่ารูปร่างจะออกมายังไงนะครับนี่กำลัง ไอ้นี่อยู่นะครับ ก็ติดตามชม ต่อไปนะครับผลงานของ ทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ ทีมงานขแมสระเสรเสรนนะครับ พูดไทยก็ไม่ ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอฟังได้นะครับ ไม้เอกไม้โทก็ ต้องตามเก็บใส่ ให้ด้วยนะครับ <laughs> สนุกสนานกันไปนะครับคละเคล้ากันไปนะครับไม่ซีเรียสนะครับในการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะพูดภาษาอะไรเราก็คนไทยด้วยกันนะครับ โอเคติดตามชมต่อไป ขอบคุณสวัสดีครับ จุงกะ